สวัสดีครับ วันนี้เรามาเก็บกับดักหนูกันครับผม ดักไว้ สิบกว่าครั้งครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม <coughs> ครับ <coughs> ผมจะดักปนกันไปนะครับ เป็น กับเหล็กกับ ด้วงครับ พอดีว่า ครั้งที่แล้วผม เคยเอาด้วงมาดักมัน เหมือนว่ามันระแวงระแวงครับไม่กล้าเข้าครับ กับเหล็กหายครับผม มาลุ้นนี่ เชือกตึงครับมาลุ้นกันว่าจะติดหรือเปล่า ถ้าติดก็น่าจะเป็นหนูรุ่นๆนะครับ พาไปยันไหนเลยวะ หลุดไปแล้วมั้ง ติดครับยังเป็นอยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับผมนี่จะเป็นหนูรุ่นนี้นะครับ หนูรุ่นนี้เยอะครับมันไม่ค่อยเข้าด้วงครับ ถ้าผมรู้อย่างนี้เอากับเหล็กมาดักนานแล้ว นี่ครับ ครับขออนุญาตจัดการแป๊บครับผม ครับ เรียบร้อยครับผม เป็นข้าวโพด อะไรไม่รู้ถึงเรื่องครับ ผมว่าแล้วมันเขาจะมาขี้หน้าด้วงนะจะไปไอ้พวกนี้นะครับ ไปครับไปดูกันต่อครับ ต่อไปเป็น ด้วงครับเพราะผมจะดักกับเหล็ก ด้วงกับเหล็กด้วงอย่างนี้ครับ ก็ลงว่า นี่น่าจะดัก กับเหล็กไว้สองคันครับ ด้วง ถ้ากับเหล็กติดก็สงสัย ข้างหน้าจะกับเหล็กมาดักครับผม เพราะด้วงมันน่าจะระแวงครับ น่ะด้วงก็ไม่ติดครับผมนี่ นี่ลอยมากัดนะครับ เป็นหนูรุ่นๆอย่างเมื่อกี้ครับ เป็นเหมือนแบบ หนูครัวครับผม ไปลุ้นผลงานกับเหล็กอันนี้ หนึ่งอันครับผม นี่ครับ ไปดูสิ จะมีไหม ไม่มาครับเนี่ย นี่ครับ แหมเหมาะจังเลย ครับขออนุญาตเก็บแป๊บครับ ครับนี่เป็นด้วงครับครั้งสุดท้าย อึ๊บ จำช่องทางไม่ค่อยได้แล้วว่าเข้าตรงไหนตรงไหน ไม่ติดครับ ก็เหมาะจัดเลยนะครับนี่ มีรอยดงรอยเดิน ไป ไปดูกันอีกฝั่งเลยครับผม ครับวันนี้ก็ มาเก็บสายนะครับพอดีลูกสาวไม่สบายนะไม่มีใครดู ครับตรงนี้เป็นกับเหล็กครับผม ว่าบนคุยครับจะมากินบ้างไหมนะ เอาเอา พักใหญ่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บครับเดี๋ยวดึงออกมาให้ดูครับผม นี่ครับคุยนะครับผม นี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวข้าวโพดอะไรไม่รู้ครับเหลืองๆนี่เนี่ย เรียบร้อยครับผม ยังใหญ่เลยครับ เต็มกับติบครับ ไปดูคันต่อไปเลยครับ ดักไม่ค่อยไกลครับ ตรงนี้ผมก็จะดัก ด้วงคันกับเหล็กคันด้วงคันกับเหล็กคัน ดักไปคู่ๆกันไปเลยครับ ครับนี่ตำนี้ ตำนี้ใครเขาไม่รู้ผมเข้ามาดักนะเนี่ย วันนี้ไม่มาครับเนี่ย เห็นมีรอยกัดเก่าๆครับขออนุญาตเก็บแป๊บครับผม ครับข้างในนี้ก็จะเป็นด้วงครับ อยู่แนวไหนหลืบไหนผมก็จำไม่ค่อยได้แล้ว ตรงไหนวะเนี่ย จะคู่ครับเดี๋ยวหาแป๊บครับผม ครับผมเจอแล้วไม่ติดครับ ไปไปดูคันต่อไปเลยครับผม กองไว้นี้ก่อน ตรงนี้อีก สองคันครับผม บางทีดักเองก็จำไม่ค่อยได้ครับ ไม่ลืบไหนไปลืบไหนด้วย กับเหล็กไม่มาครับผมเนี่ย แล้วแกะครับผม ไป ดูด้วงครับ ว่าดักในในนู้นเนี่ยนะ เนี่ย ผม ไม่มีตัวครับโหรอยกัดยังเหมาะครับผมนี่ ที่เป็นกอง ไปเดี๋ยวไปดูคันต่อไปเลยครับ ครับตรงนี้สองคันครับผม เมื่อวานยังร้อนอยู่โอ้โหอากาศเปลี่ยนไวผมก็ปรับตัวแทบไม่ทันเลย ไม่สบายตามอากาศเลย เปลี่ยนแปลงไวจัดครับ ไปครับ เอาติดครับผมเห็นแต่ไกลเลยครับผม นี่ครับเอา ติดครับผม ผลงานด้วงมาแล้วครับผม ต่อไปกับเหล็กครับ ผมจะดักใกล้ๆกัน ไว้นี่ก่อน กับเหล็กน่าจะแถวๆนี้นะครับ กับเหล็ก ตรงไหนเอ่ย นี่ครับ ไม่มาครับนี่ ครับเดี๋ยวเก็บก่อนครับ ครับตรงนี้อีกสองคันครับผม รอยคนมันดักกันเยอะครับจัดครับ เข็ดหมดแล้วหนู ไปดูด้วงกันครับ ด้วง ติดแถวๆนี้นะครับผม ไม่ติดครับ นี่ครับ รอยเดินเป็นช่อง ไปกับเหล็กครับ วางไว้ใกล้ๆกันนี่นะครับ อืมผมว่าผมวางไว้ตรงนี้นะ รอยดิ้นเละมั้งครับเนี่ย มันจะลากเชือกผมไปด้วยครับ เดี๋ยวหาแป๊บครับผม ครับเจอแล้วครับไม่ติดครับ นี่ครับ ไป น่าจะอีกสองคันหรือสามคันนี่ครับไปดูพร้อมกันครับผม ครับตรงนี้หนึ่งคันครับกับเหล็กครับผม โอ้โหเชือกตึงครับผม ดูรอยมันมากินกันนะครับนี่ครับ ขี้เป็นกองเลยครับ ไม่น่าจะติดนะเนี่ย เบาจังเลย นั่นไง ไม่ติดครับ ไม่ติดมินๆครับผม ไปเดี๋ยวไปดูคันครับผม อีกคันก็ไม่ติดครับด้วงครับงานด้วง ไม่มาครับผม ไปครับ ต่อไปครับนี่ หนึ่งคันครับผม เอาเห็นแต่ไกลเลยครับติดครับผม นี่ ปังหงายครับ หงายท้องเลยครับผม อืม โจะโจะโจะ อันนี้เป็นหัวเชื้อปังหงายนะครับ กินน้ำหอมปังหงายไป ไปดูตรงนี้อีก สองคันครับว่าจะมีตัวเพิ่มป่ะ นี่ครับ นี่อีกหนึ่งคัน ที่ว่าไว้ ปึ๊บ ไม่มาครับ มีรอยกัดด้วย นี่ ข้ามภูไปฝั่งนู้นอีกคันครับผม อึ๊บ นี่ก็ไม่มาครับ มันไม่ค่อยเหมาะเลยครับนี่ เอ้ย ครับน่าจะเหลืออีกคันครับคันสุดท้ายไปลุ้นนะครับผม นี่ครับคันสุดท้ายโอ้โห ไม่ติดครับ มันไม่มีตัวแล้วมั้งหนูนะ ซ้ำมาหลายรอบแล้วครับสามสี่รอบแล้ว มันไม่มีที่ดักแล้วครับ เขาเพิ่งเริ่มทำนากัน ครับเดี๋ยวข้ามไปฝั่งรถนู้นนะครับผม นี่ครับ ยี่สิบคัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวครับผม ถือว่ายังพอใช้ได้ครับ สี่สี่คันต่อหนึ่งตัว ไปผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมไม้ครีมพาล่าหนูครับผมสวัสดีครับ